สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวิชาดนตรีนะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องของ คุณค่าของดนตรีจากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ซึ่งดนตรีนั้นมีคุณค่าอย่างไร จากแหล่งวัฒนธรรมต่างก็ในประเทศไทยอย่างเช่นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ นะครับดนตรีมีความสำคัญ อย่างไรให้คุณค่าอะไรกับเราบ้างนะครับในการดำรงชีวิตของเรา เรามาดูกันเลยนะครับคุณค่าของดนตรี จากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ดนตรีนั้นจัดเป็น ศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับนักเรียนที่ มนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้น มาเป็นเวลานานมากนะ ดนตรีนี้เกิดขึ้นนานมาก เพราะว่าดนตรีนั้น เอ่อได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ ชีวิตประจำวันของมนุษย์ ในทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็น ยากจนยาจกข้นแค้นไปจนถึงเศรษฐีมหาเศรษฐีต่างๆนะครับดนตรีล้วนมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน นะครับ บางคนเสพดนตรีโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะผ่อนคลายความเครียด นะครับเพื่อ ความดื่มด่ำซาบซึ้งนะครับบางคนฟัง ดื่มด่ำซาบซึ้งเป็นอย่างไร นะฟังแล้วรู้สึกขนลุกเหลือเกินหลับตาฟังนี่ ขนลุกชอบมากนะฟังแล้วจะชอบมากเรียกว่าดื่มด่ำนะครับ ในการดำเนินชีวิตของคนไทยนั้นจะต้องมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะที่จริงแล้ว เกือบ จะทุกชาติทุกชาติเลยก็ว่านะไม่ต้องคนไทยนะครับ คนทั่วโลกนะในการดำเนินชีวิต ในแต่ละ ช่วงเวลาจะต้องมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะแต่วันนี้เราพูดถึงคนไทย นะต้องมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ นะเพราะว่าชีวิตของเรานั้นดำเนินไปตามความเชื่อ นะวัฒนธรรม นะวิถีชีวิตของชาวไทยหรือคนไทยของเรานะ ดนตรีเข้ามามีส่วนในการเสริมสร้างความมั่นคงนะความสุขนะ รวมทั้งความสนุกสนาน นะเพื่อให้เราผ่อนคลายจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานต่างๆตลอดจน ความทุกข์ทั้งหลาย นะทำให้ ดนตรีนั้นเรียกได้ว่ามีคุณค่า ต่อมนุษย์อย่างมากมายนะครับ เรามาดูคุณค่า ความสำคัญ ของดนตรีที่มีต่อสังคมไทย นะคุณค่าและความสำคัญ ที่ดนตรีมีต่อสังคมไทย สำหรับในสังคมและวัฒนธรรมไทยนั้นดนตรี ดนตรีไทยของเราจัดเป็นงานศิลปะอันแสดงความเป็น อัตลักษณ์หรือความเป็นเอกลักษณ์ของชาตินะ แล้วก็ คุณสมบัติของดนตรีไทย ได้รับการวิเคราะห์คือพิจารณาเป็นอย่างดีแล้วนะโดยมีพวกทำนอง เอ่อที่เรียงร้อยไปตามโครงสร้างของระบบเสียงนะมีเนื้อร้อง แต่งด้วย ความประณีตบรรจงนะครับแต่งเป็นร้อยแก้วร้อยกรองนะด้วย ข้อความที่สละสลวย นะมีสัมผัสที่ฟังแล้ว ลื่นหู นะ นอกจากนี้ยังมีนักดนตรีนะครับที่ช่วยถ่ายทอดทางด้านดนตรีและก็เสียงร้องนะครับ ทำให้เรานั้นสามารถ รับฟังได้อย่างไพเราะกลมกลืนเลยนะครับ ตลอดจนมีเครื่องดนตรีที่มีหลายรูปแบบ นะครับแล้วก็บรรเลงแตกต่างกันออกไป นะตามลักษณะเฉพาะ ของแต่ละเครื่องดนตรี นะครับอันนี้คือความพิเศษของดนตรีความสำคัญ มีคุณค่าต่อสังคมไทยของดนตรีนะครับ เรามาดูคุณค่าทางสังคม ดนตรีไทยมีคุณค่าทางสังคมดังนี้นะครับข้อหนึ่ง ช่วยขัดเกลา จิตใจและอารมณ์ของคนในสังคมให้เป็นคนอ่อนโยนนะครับเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ปลดปล่อยอารมณ์ไม่ให้เครียดนะครับ คนส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ครับเมื่อ ได้ฟังเพลงอารมณ์ก็จะดีขึ้น นะหรือกำลังใจร้อนเมื่อฟังเพลง อารมณ์ก็จะดีขึ้นเพลงช้าๆเย็นๆก็จะดีขึ้น นะกำลังเศร้าได้ฟังเพลงก็จะช่วยผ่อนคลายบ้างเล็กน้อยนะครับมีส่วนน้อยที่ เอ่อ รับไม่ได้ก็คือฟังเพลงแล้วก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ยิ่งอารมณ์เสียไปใหญ่มีส่วนน้อยนะครับอันนั้นเขาเรียกคนชอบกลพิกล คนแปลกนั่นเองนะครับเพราะส่วนมากคนเขาก็ฟังเพลงแล้วเขาจะต้องอารมณ์ดีนะครับ ข้อสองนะครับเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ และสร้างความสามัคคีของคนในสังคม นะครับในยามที่บ้านเมืองคับขันหรือมีศึกสงครามแต่ความสามัคคี นะครับเราก็ใช้เสียงเพลงนะครับในการปลุกระดมให้เกิดความ รักความสามัคคีกันในสังคมเช่นเพลงปลุกใจอะไรพวกนี้เวลาเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบก็จะเปิดเพลงปลุกใจให้รักกันให้สามัคคีกันอะไรทำนองนี้นะครับ สาม ใช้บรรเลงประกอบในพิธีกรรมและประเพณีต่างๆ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อประเพณีแต่ละท้องถิ่นนะครับ ใช้ประกอบพิธีกรรมอะไรบ้างครับ ที่ต้องใช้ดนตรีงานบวช งานแต่งงานศพนะครับอ่ะวันเกิดก็ใช้ดนตรี นะครับ ประเพณีต่างๆเยอะแยะ นะแห่เทียนพรรษาสงกรานต์พวกนี้ก็ยังใช้ดนตรีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง นะเพื่อสะท้อนเรื่องของความเชื่อก็อย่างเช่นประเพณีทางศาสนานะครับ ข้อสี่ แสดงให้เห็น ถึง วิถีชีวิตของคนในแต่ละแต่ละท้องถิ่นนะครับ เช่น ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีแต่ละภาคพูดง่ายๆแต่ละภาคก็จะมี ศิลปวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ภาคกลางก็จะมีเพลงเกี่ยวข้าวนะที่ทำนองเอ่อที่แสดงให้เห็นว่า คนในภาคนี้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ทางด้านภาคใต้ก็จะมีศิลปะประเพณีที่เกี่ยวกับ การประกอบอาชีพเหมือนกันนะครับอย่างเช่นมีระบำล่อนแร่ นะหมายถึงว่า ไปล่อนแร่แร่ธาตุนะที่อยู่ใต้ดินนะไปประกอบอาชีพเหมืองแร่อะไรทำนองนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะสะท้อนถึงอาชีพความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ ดนตรีไทยมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ ดังนี้ แสดงความเอกเอ่อแสดงความเป็นเอกลักษณ์ นะทางวัฒนธรรมที่มีมาช้านานของประเทศชาตินะครับ ดนตรีไทยเนี่ยจะแสดงความเป็นเอกลักษณ์เลย นะใครเห็นปั๊บก็จะรู้ทันทีว่าเป็นประเทศไทยนะครับ เป็นศิลปะทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อชาตินะครับ เพราะว่า ดนตรีไทยวัฒนธรรมไทยพวกนี้ เป็น ตัวบ่งบอกว่าเรามีความ ปึกแผ่นมาตั้งแต่สมัยโบราณนะเราจึงมีศิลปะวัฒนธรรมนะถ้าคนไม่มีความสุขนะไม่คิดในเรื่องของศิลปะที่มีความสุขเหล่านี้ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ แสดงให้เห็นถึง การพัฒนาของชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างที่ครูบอกนะครับ แสดงว่าประเทศของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ จึงได้มีการ คิดประดิษฐ์ดนตรีกันมา แล้วก็พัฒนาต่อกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ มีความงดงาม มีคุณค่าต่อวัฒนธรรมสังคมและคนในชาตินะครับ และข้อสุดท้ายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในชาตินะ เพราะสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง สติปัญญา ภูมิปัญญาของคนในแต่ละท้องถิ่นของประเทศเรานะครับว่า มีมาช้านานสืบสานกันมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดวันสองวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนการสอนของเราก็ เนื้อหาของเราจบ เพียงแค่นี้นะครับ ซึ่ง วันนี้หลังจากที่นักเรียนดู คลิปวิดีโอจบนะครับ นักเรียนก็จะต้องมาทำใบงานนะครับ อันนี้เป็นใบงานนะครับ ใบงาน ให้นักเรียนวาดภาพ ระบายสีให้สวยงามนะครับ ประเพณีและวัฒนธรรมใน วัฒนธรรมไทยนะครับ ที่มี ดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง ในกิจกรรมนั้น นะครับ อะไรบ้าง นะที่มีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง เดี๋ยวครูมีรูปตัวอย่างนักเรียนดูนะครับ เช่น งานบวชนะ งานบวช ภาพนี้มีงานบวช เวลาวาดนักเรียนก็ต้องวาดให้มีประเพณีแล้วก็มีดนตรีด้วยนะ เครื่องดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องให้เห็น นะ หรืออีกภาพหนึ่ง งาน แห่เทียนพรรษานะก็มี มีทั้งดนตรี มีทั้งการไล่รำแล้วก็มีประเพณีด้วยข้างหลังนะ แห่เทียนพรรษา นะ หรือใครจะวาดอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่เราจะจินตนาการคิดนะครับ วาด ลงในสมุดนะตามแนวนอน นะ หรือใครมี กระดาษ เอ สี่ ก็วาดใส่กระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป นะ เขียนชื่อเรียบร้อย แล้วก็ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนการสอน วิชาดนตรี ก็หมดลงเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Final count, forty-two. They're taking the hobbits to Isengard!